เมื่อ 2 นาฬิกาที่ผ่านมาตำรวจสภ.หนองปรือสามารถจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดที่พยายามจะขับรถหนีระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตั้งด่านตรวจค่ะ ไปด้วยนายฤทธิเดชวงไวยพร้อมกับของกลางเป็นไอซ์ 10 กรัม ยาบ้า 200 เม็ดและเงินสด 4,000 บาท และอีกคนหนึ่งคือนายณัฐวุฒิศรีบุญเรือง 5 กรัมพร้อมกับอุปกรณ์การเสพนะคะ โดยการจับกุมเกิดขึ้นระหว่างที่ตำรวจสภ.หนองปรือตั้งด่านตรวจค้นสิ่งของผิดกฎหมายบริเวณหน้าหมู่บ้านการเคหะเอื้ออาทรนาเกลือ บนถนนชัยพรวิธีตาม แล้วก็พบนายฤทธิเดชได้ขับขี่รถจักรยานยนต์มาด้วยท่าทางพิรุธเจ้าหน้าที่ก็เรียกเพื่อขอตรวจสอบนะคะ แต่ว่านายฤทธิเดชกลับเร่งเครื่องฝ่าด่านตำรวจหลบหนีไปทำให้ตำรวจต้องติดตามไปอย่างกระชั้นชิด แล้วก็สามารถจับกุมได้ในที่สุดค่ะ นายฤทธิเดชให้อาการอ้างว่ายาเสพติดทั้งหมดนั้นเพิ่งจะไปรับซื้อมาจากเอเย่นรายใหญ่ในพื้นที่อำเภอบางละมุงเพื่อนำมา ทอดหนึ่งให้กับลูกค้าซึ่งเป็นวัยรุ่นที่ติดยาเสพติดตามแหล่งชุมชนค่ะ